สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องตามใจไก่งวง <laughs> วันนี้เราจะพาไปตลาดกันนะคะ ไปหาซื้อของมา ไม่เห็นยังก่อเฮ็ดข้าวปุ้นบอก
นี่น้ำจีน
ทำขนมขนมจีนนะคะ อันนี้คือคุณแม่ คุณแม่จีจี้ค่ะ สาวซาบ้านประจำตำบลซึงเงินผู้ใดผู้รู้จักเป็นไปบ่ได้ค่ะ ป้าคะเรามาขี่รถมอเตอร์ไซค์ค่ะอ๋อไม่ใช่มอเตอร์ไซค์อ่ะฮอนด้าแจ๊ส รถฮอนด้าแจ๊สประจำตำแหน่ง
ไปเลยค่ะ
โอ้ตลก <laughs> นี่คือบรรยากาศแถวบ้านพี่น้อง บ้านอาจจะอยู่หลังเส้นทางแน่ค่ะ มือนี่พ้อกันอีกคลิปหนึ่งกับ ช่อง YouTube You Channel อ่า ตามใจไก่งวงค่ะมือนี่เฮาสิมาเฮ็ด อ่าขนมจีนน้ำยาป่า น้ำยาตีนไก่เนาะพี่น้องเนาะ มือนี่กันมีอุปกรณ์ค่ะ เราเตรียมอุปกรณ์ไว้เยอะแยะ อ่า
นี่จ้าไม่โป้
นี่คือขาดไม่ได้ที่สำคัญก็คือขนมจีนค่ะ ขาดไม่ได้เลยก็คือขนมจีน ข้าวปุ้นบ้านเฮาล่ะพี่น้อง แล้วก็อุปกรณ์ที่สำคัญ เครื่องเคียง จะมีหลายอย่างมีปลา มี มีปลา มีใบมะกรูด มี อ่าเขาเรียกอะไรนะ
หัวกระซ่าย
กระชาย
หัว <laughs> หัวกระชายเขาเรียกอะไรนะพะนะ
กระชาย
หัวกระชายพี่น้องแล้วก็หอมหัวแดงหอมหัวแดงตะไคร้ พริกแห้ง ค่ะแล้วก็พริกแกงมาเพิ่มสีสันให้มันน่ารับประทานขึ้นเนาะบอ
แมน
บอไทยบออีสานแน่กัด ต้องขออภัยด้วยค่ะด้วยเพราะว่า มันเป็นบุคลิกของไก่ง่วงไหมค่ะแล้วก็ที่ขาดที่ประเด็นกันนึงคือ ลูกโดดรู้จักลูกโดดไหมคะลูกโดดก็คือหมักพริกหมักพริกอ่อนบ้านเฮาค่ะ พริกแข็งพริกแข็งบอกไปแล้ว นี่ค่ะดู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 กล้อง วัตถุดิบ
พ่อบริขายวิธีการ
แล้วก็นี่ผัก ผักเครื่องเครื่องผัก จะมีอ่าอะไรบ้างมีกะหล่ำมีปี มีหอมต้นหอมมีถั่วงอก อ่าถั่วพูถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวนี่ปลูกเองนะคะและก็ที่สำคัญไม่ได้ ก็คือผักอีตูบานเฮ้าพี่น้องไม่ผักอีตูป่ะพี่
แมนผักอีตูหรือแมงระ
ผักใบแมงลักค่ะใบแมงลักเนาะพี่น้องเราใบแมงลักค่ะแล้วว่าอะไรพอเผื่อเผื่อข้าวหอมหลักกะทิสำคัญมาแข้งเอาไว้แต่กินกับพี่น้อง แล้วเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะว่า จะทำกันแล้วมันจะออกมาน่าทานแบบไหนค่ะ
เออนี่หยุดไป
โอเคค่ะพี่น้อง อ่าขั้นตอนต่อไปก่อนถ้าเห็ดหนึ่งเราต้องค้างหม้อเอาค้างหม้อ มือกองคือกี่โผล่ออกแล้ว ข้างมอเดียวแล้วพี่น้องขั้นตอนแรกเดี๋ยวให้ให้ให้พี่น้องเบิ่งตีนไก่ก่อน ตีนไก่นะเราจะใส่เราจะใส่ตีนไก่ด้วยเนาะใช่ไหมพี่จี้
ใช่ค่ะ
อันดับแรกค่ะเราจะเอาอ่าเอาเกลือก่อนใช่ไหมคะ เครื่องปรุงเราปรุงตามใจชอบค่ะละมากเราได้เฮ็ดอะไรพี่น้องใส่เกลือลงไปค่ะแล้วก็ ใบมะกรูดใบมะกรูดเอาลงไปก่อนเพื่อเลยเพื่อว่ามันจะให้เราเพิ่มความหอม เพิ่มความหอมพี่น้องครับอ่ะ คอเบาอีสานเนาะค่ะเพราะว่า เบาไทยพวกของแม่มันเป็นไปข้างโกกลิ้นยังไงบุญพี่น้อง ใบมะกรูด ในปลูกเองมัดใบมะกรูดในกระปลูกเองมันปลูกเองเป็นรักมาก รักข้างบ้าน หอมหัวแดงค่ะ ใส่ลงไปเลยอันนี้ไม่ปอกเปียกนะครับเพราะว่าคาน พริกแห้งเราเอาใส่เพื่อเพิ่มสีสันนะใช่ไหมพี่จี้ มือกล้องมือขอบคุณพี่จี้มากค่ะมือกล้องแม่บุษซอยอดีตแม่บุษซอยตำบลสิงเงื้อแล้วค่ะเนาะ ใส่ลงไปได้หลายเลยค่ะเพื่อความแบบว่า ความเลือดของเฮาพริกแกงเฮาทาเอาใส่ตอนเฮาเฮาต้มมันนี่แล้วเนาะ นี่ค่ะ และก็ที่สำคัญ อะไร
กระชาย กระชาย
กระชายดำ <laughs> กระชายดำเอาไว้กินกับเหล้าเหรอ <laughs> โมแมนนะคะโมแมนโมแมนเอาไว้ใส่น้ำปนค่ะหอมสมุนไพรพี่น้องมีแต่สมุนไพร และก็เพิ่มความนัว คือปลานิล หรือเราจะใช้ปลาช่อนหรือปลาคอปลายังก็ได้พี่น้องปลากระป๋องก็ได้ปลาทู่ก็ได้แล้วแต่ว่า ถ้าอยากกินปลาอย่างถ้าใส่ปลานั่นแต่ว่าอันนี้เป็นตลาดก็ได้ค่ะเออซื้อเลย ตอนเล่าบาปใส่ไปเลยสองตอน ใส่ไปเลยสองตอนพี่น้องสองตอนสองชิ้น แล้วก็ต้มน้อง ต้มไว้จนว่ายับกล้องของมันนี่ยับกล้องของมาดู ปลา มันเสียเปียพี่น้องจะว่าเปียจะว่าปลาซุก
เพราะเราก็จะค้นไหมเนี่ยไปค้น
เครื่องทุกอย่างให้มันเปียแล้วก็ข้าวค่อยเอาไปตำนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูวิธีการตำอีกวิธีตอนหนึ่งค่ะโอเคค่ะ ต่อไปเป็นการตำเครื่องแล้วก็เอาไปลงหม้อเนาะเพราะว่าเขาต้มสุกเรียบร้อยแล้วปลาเปียแล้วเครื่องเปื่อยแล้วค่ะมื้อนี้เขามีรับเชิญพิเศษจากมือกล้องเมื่อกี้ค่ะแม่ผู้ซอยจีจีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต่อไปวิธีการทำน้ำ น้ำขนมจีนนะคะ อันดับแรกก็คือเอา บักพริกจ้า บักพริกลง
เอาเครื่องลงมันบ่ยาย
จ้า เอาเครื่องลงจ้า
เอาเครื่องลงมาพี่น้องเนาะเอาเครื่องลงค่ะเอาพริกลง
เอาพริกลงจ้า
จับขึ้นจับขึ้นก่อน
เอาบักพริกลงจ้า
เครื่องลงบักพริกบักพริกแดงเบิ่งค่ะบักพริกแดง
บักพริกแดงค่ะ
แล้วก็หอมหัวแดง
แล้วก็ตามด้วยหอมหัวแดงทุกอย่างลงไปด้วยกัน
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวใบมะ
อันนี้ก็คือ
อันนี้
กระชายจ้าแมน
กระชายเพื่อเพิ่ม สมุนไพรนะเอาเพิ่มความหอมมันบ่
จ้า
เพิ่มความหอม
ป่าเฮาลูกทีหลังเด้อจ้าเด้อ
นี่เอาเอาไปมาขูดลงเองในแบบนี้
จ้า จ้า
โอเคแล้วก็ตำบอตำตำ
ตามนี้จ้า
แม่ผู้ซอยครับคุณแม่กำลังกวาดบ้านอยู่ลูกอุ้ยลูกเฮ็ดฮกไว้ <laughs> เสียงต่ำแม่บักต่ำแจ้วดูป่ะนี่เสียงต่ำนะ คือว่าพาแล้ว พาไปก่อน
พาแล้วจ้า
เบื้องหน้าค่ะแม่พูดเลยค่ะเอ้ยสวยงามค่ะ พี่น้องที่ว่าเราเลี้ยงเด้อเราไม่ได้เป็น
ถ้ากิมินครับพี่น้องครับถ้ากิมินห้อนให้หลายค่ะ
ตุบๆเลย <laughs> เราท่า
ห้อนเอา
ท่าคิมิน
จ้าบำรุงผิวจ้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
ตำเครื่องนะจ้าตำเครื่องไม่เข้ากันจ้า
ยั่วๆจ้ายั่วๆเนาะใช่ไหมยาย
ตำให้มันแหลกจ้าเฮ็ดแบบอีสานบ้านเฮานะจ้า ตำแบบน้ำปลาเด้อ จ้าตำเรียบร้อยแล้ว
ต่อไปใส่ปลาใช่ไหม
ขั้นตอนต่อไปจ้าก็คือ
นี่ค่ะใส่ปลาเอาปลาลงไปค่ะ
เอาปลาจ้า จ้าปลาลงไปเข้าไปเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเด้อ
ใบแล้วไปแล้วเอาก้างมีก้างบ่
จ้า บุมีจ้า
บ่มีแล้วโอเคนะคะ
โอเค
นี่เอาลงไปนี่ตอนนึงง่ายตอนนึงโอเค
จ้า โอเค
นี่เสร็จแล้วแล้วก็เอาลงไปค่ะดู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 วิธีตำคำว่าไม่เคียงปันพี่น้องเพราะเคียงปันมันสิมูลโพดห้าสิบบ่ได้
เรียบร้อยจ้า แมน แมน
ห้าสิบบ่ได้รสชาติเนาะ
สู่ตำเองบ่ได้จ้า
ความเป็นอีสานเฮามันสิบ่ได้
สู่ตำเองบ่ได้แซ่บกว่า
หยอกหยอกแล้วสั่นน้ำแล้วซอกหยอกหยอกดู หยอกดูหยอกเฮิร์ตเฮิร์ตเฮิร์ต
จ้า
ใครน่ะผู้ชาย
ผู้สั้นคือ
คุณ คุณพ่อ
คุณพ่อปูจ้าพ่อปู แต่ พริกพริกแกงค่ะ
พริกแกงก็เอาพริกแกงต่ำสิต่ำสินี่ใช่ไหมอ๋อต่ำใส่เลยมันบ่พี่น้อง
ตำใส่เลยจ้าเพื่อเพื่อเป็นสีสันจ้าเพราะว่าเขามีแบบพริกอยู่แล้ว
อ๋อ
เพื่อเป็นสีสันจ้า
พริกแดงเอาลงแล้วพริกแดงลงแล้วเอาลงอีกค่ะพริกก่อน
แล้วพริกแกงเพื่อเป็นสีสัน
ค่ะสีสันใส่ลงไปเลยค่ะ
จ้า
ใส่ให้หมดชองนะคะตั้งสิบห้าบาท
ใส่เลยค่ะ
วันนี้เราต้นทุนเราอยู่สามร้อยบาทไม่ถึงสามร้อยร้อยโอ้ยโมหอดสามร้อยย่าย
แมนค่ะ เท่าไหร่คะ
หมด ร้อยเก้าสิบสี่บาท
ป้าคุณนายไก่ง่วงไปจ้าตลาดน่ะ
แมนหมดร้อยเก้าสิบสี่บาทแต่ว่าเราไม่ได้อ่านคลิปตอนจากตลาดเพราะว่าเรา
เลิศค่ะ แม่มันยุ่งยากพี่น้องมันยุ่งยากคนกระหลายพร้อม
คนหลายพอพอได้
จ้า
พอได้ยาก
เขาก็เรียกบ่ได้อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
ต่ำค่ะยอกยอกเว้ยถ้ามีเงินถ้ามีใหม่นี่มันต่ำเลิศได้เนี่ยเนาะ
จะได้จากผู้ใส่มัน หาสมืออยู่ดอกก็จะได้ตำเลิศตำยั่วต้อง
เนกเอานะสันน้ำสันน้ำน้ำลองสันดูสันเอิกดูเฮ็ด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 สู่เขาแม่สู่เขา
จ้า จ้าพี่น้องเรียบร้อยแล้วเขาก็ลงหมอได้จัด
อันนี้ก็คือเอียฮักเอียแพงเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า สำหรับปิดไว้ก่อนมาเลย
เดี๋ยวต่อไปเราเราจะเอาไปลงหม้อค่ะ
จะไปลงหมอเลยป่ะจ้า จ้า จ้า
โอ้ยหักเอาสัก
เรียบร้อย เอาสากลงไปค่ะเอาสากลงไปคั่วได้ค่ะจัดพอน้ำเดือดแล้วจ้ะเนาะเขาก็ใส่
อ่าใส่เอาใส่ไปค่ะ
จ้าเขาก็ใส่เกลือที่เขาตำลงไปจ้า
ไฟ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 อะไรเนาะ
เอาเลย
ดูค่ะดูวิธีทำนี่คือให้บานๆค่ะแต่ว่าใส่
ใส่ลงไปเลยค่ะ ใจเฮ็ดบานๆ
กับมันกับว่าใส่ไว้ได้โดนเติมเนาะแม่เนาะ
แมนโอ้ยห่อนเลยพี่น้อง
มันห่อนเอาเมื่อในห่อนเอาไว้ดีค่ะ
ห่อนจ้าห่อนเอาอยู่ทงไห้ทงหน้าพี่น้องสำบายจ้าเฮ็ดแบบวิถีอีสานบ้านเฮาบ่มี กินเองตำเองทำเองค่ะ
กินเอง กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไปเขาว่าบอย
โดยค่ะ
<laughs> แต่ว่าก็ แต่ว่าก็กินได้แต่เขาเขากับปรุงมันบ่มันในแม่
โดยพี่น้อง กินได้ค่ะกินได้กินได้ ปรุงได้ค่ะ
ปรุงเลยค่ะต่อไปอุปกรณ์หลักในการปรุงเราใส่อะไรบ้างคะ เอามาปรุงเลยค่ะเอาเครื่องปรุงมาใส่ค่ะเบิ่งพี่น้องตัวเสียเสียเอาเอาไปมะกรูดมาใส่เนี่ย
ขั้นตอนต่อไปก็คือ สลับตุบก่อน แมน
ไปมะกรูด
พวกอะไรนี่
ข่อยซื้อเสมอพงไหน
จากนั้นเล่นสลับตุบก่อน สลับตุบก่อน
เบิ่งค่ะพี่น้อง คั่วอาดูหน้าค่ะ
พ่อพ่อพ่อเสียงอย่ามานั่งไอ้นี่
อยู่สวน
วิธีการต่อไปก็คือ
ก็เอาปลาแดกใส่แล้วเอาให้ผงชูรสละกะ
ชูรสค่ะผงนัว
ผงนัวใส่น้ำตาลนิดนึงก็ได้เพราะว่าเพื่อ
โอเค เอามาค่ะน้ำตาลมาค่ะ
น้ำตาลเพื่อเครื่องกลมกล่อม
น้ำตาลมา
รสดีไม่ต้องใส่นะคะเพราะเราทำแบบลาวๆ
โอเค
แบบไทยก็ไม่ต้องใส่รสดีนะพี่น้อง
ผงนัวค่ะ บ่ใส่หลายเด้พี่น้องเป็นคนบ่มักหลายจ้าใส่แซ่บๆน้อยๆจ้า
ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่อีกเนี่ย มันบ่แซ่บ
แม่นบ่
ใส่อีกใส่อีกใส่อีก
ว้าเลิศ
ห่อละสิบบาทใส่หมดเลยนะ
เลิ
เลิศ
ศ
อันนี้คือ ความชอบส่วนบุคคลนะคะเพราะว่าแซ่บหน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บ
แม่นแซ่บหลาย
<laughs>
โดย ต่อไปน้ำตาลจักหน่อยจ้า
ต่อไปน้ำตาลใส่นิดนึงเนาะใช่ไหม
น้ำตาลจักหน่อย
เซฟผมเบิ้งเซฟพี่น้อง
ซิมฮอนพี่น้องน้ำตาลจักหน่อยค่ะ
เออนิดเดียวพอเพื่อให้รสตัดใช่ไหมยาย
โอเค แมนต้องรสกลมกล่อม
ใช่ค่ะรสตัด ให้รสกลมกล่อมนิดนึงแล้วก็
ลงอีกนิดนึงใส่แล้วค่ะ
พริกแกงเราใส่แล้วเนาะ แม่มะกรูดอยู่ไหน
ใบมะกรูดพี่น้อง แล้วก็ร้อยไฟที่ไฟเดือดพี่น้อง
เบิ้งพี่น้องบูจะเสียบ
แล้วก็คือเสียเรียบร้อย
พี่น้องเบิ้งค่ะเบิ้งค่ะเบิ้งพูน่ะอุ้ยอุ้ยเขาลืมอันนั้นยาย
เลือดเนี่ยค่ะ
อันนี้ก่อ
เลือดบ่
เออเลียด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 ไก่พี่น้องเลียดไก่เสร็จเสร็จโอ้เสร็จต่อ
เดี๋ยวจ้านี่ขั้นตอนสุดท้ายจ้า นี่ขั้นตอนสุดท้าย
เอามาใส่เลยก็ได้ไม่ใช่เหรอเอาเราเราต้องชิมก่อน
แมน
อุ้ยไฟดับ เปิดไฟให้หน่อยค่ะ
เปิดแก๊สบ่
เปิดแก๊ส
โอเคจ้า
โอเคค่ะ
ใบมะกร
หอมอย่าเพิ่งูใส่ใส่เลยไหมมาก่อนเหรอ
ด เพิ่ม จะเพิ่มใส่ก็ได้
ขอล่างไว้พุ่นแม่ยาย อันไม่บ่ได้อันเก่า
มันบ่ เนี่ย เธอไปตัดเอาเด้อ ไปตัดคลิปเอา
ไม่ตัดแล้วเพราะว่าเราต้องเอาคลิปนี้เพราะว่า
เกือบมีห้าบอก
เฮ็ดให้ห้าบาทดีเพราะว่า
โอ้ยกูเมื่อยเนาะ
คลิปแบบนี้เขาต้องคลิปแบบเลิศๆโอ้ย
โป๊ะแต่โป๊ะโป๊ะไปเอาฉันลงแล้วจะตายเท่า
สิมาอายอย่างกันเทเท่า
ว้าวสุดเมียเดี๋ยวเนาะ
เบิ่งค่ะแม่ผู้ซอยมีพวเป็นตนเป็นตนอะไรนี่อย่าว่าบ่ได้เด้อค่ะเพราะว่างามแห้ง
บอลา
เบิ่งแล้วเฮ็ดมืดได้พี่น้องแล้วอาจสิมืดแน่
บ่มีดอกผัวน่ะ
อย่าว่าบ่มีถอดหัวแล้วเว้าพื้นผัวหัวตะแล้ว เว้าพื้นผัวหัวตะแล้ว
ว่าบาปใช่เลย
โอ้ย
นี่เราจะว่ามีพริกแกง
พี่น้องคะตอนนี้อ่าเซฟเชฟจีจี้เลียดไก่อยู่ตอนนี้ด้วยเบิ้งพี่น้อง เบิ้งเบิ้งค่ะเข้มข้นแห้งบุญตีนไก่ตีนไก่ยั่วๆจ้า
เอาพง
ลูกโดดอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาให้
เบิ้งพี่น้อง คือเครื่องปรุงเฮานี่สิบ่มีหยังหลายพี่น้องนึงเฮาต้มปลาแดกตอนที่ว่าเฮาปรุงเครื่องแล้วแม่นบ่ตอนเฮาต้มปลาต้มหยังเฮา
เอาบักพริกอยู่ใส่
เฮาเอาปลาแดกใส่เรียบร้อยแล้วแม่นบ่เฮาบ่ต้องพูดอยู่พูดว่า
พวกบักพริกอยู่ใส่ ฉันหาบ่เห็น
เฮาบ่ต้องไปสนใจอะไรมากมายพี่น้องเพราะว่า
แม่เฮ็ดบานๆคลิปบานๆ
หนึ่งปลาแดกเฮาบ่ต้องเติมอีก เฮาใส่ผงชูรสเพราะว่าถ้าบ่ใส่ก็บ่แซ่บเพราะว่าผงชูรสเป็น
แม่
เป็นมันต้องแซ่บเนาะมันแซ่บอย่างผงชูรสบ่ง่ายๆ
โอ้ยมีผงชูรสแต่ว่าแซ่บค่ะ
แล้วก็น้ำปลาก็บ่ต้องเติม
เน้นผงชูรสค่ะ
ใส่เกลือถ้ามันบ่เค็มเฮาก็ใส่เกลือพี่น้องเพราะเอาเกลือแนะนำให้ใส่เกลือมันบ้านนะพี่น้องเนาะนี่จะแซ่บเนาะถ้าเกลือไอโอดีนมันสิมันมันสิเป็นแหลดโพดเนาะ
แมน แมนจ้า
แล้วก็น้ำตาลเอาน้ำตาลสักนิดนึงเพื่อปรุงรสให้มันเป็นกลมกล่อมค่ะ
เลือดค่ะ
เอาเลือดไก่ลงไปซีมไปล่ะ
เลือด จ้า
คือไปซีม
คลิปขั้นตอนสุดท้ายค่ะแล้วก็ปิดไฟเลย พริกมาค่ะ เอาลงเลยค่ะ
เอาพริกลงค่ะชิมให้หน่อยค่ะชิมซิมแซ่บๆด้วยให้พี่น้องเบิ่งดู
เอาลงเลย
ซิมยั่วๆดู
เยอะจ้า
ยั่วๆจ้า
เอาซ่อนกลางก็ได้จ้าเด้อจะเป็นโควิด
<laughs> โควิดตอนนี้
กินแล้วชั้นกลางค่ะ
กินแล้วชั้นกูเขาบอกนะ
สิมาดราม่าเลี่ยนเองฉันเลี่ยนเมื่อยค่ะ
<laughs> เดียนเมียมานะ
จ้า
อ่ะซิมเบิงซิมเบิงเอาท่าซิมหนูท่าซิม
กินร่อนช้อนกลางจ้า
ท่าซิมท่าซิมแซ่บบ่ล่ะจะเข้มบ่
บอจ้า
เพราะจะแม่บุษราแล้วมักเข้มเลยพี่น้อง ได้บ่
เลือดเลือดพี่น้องเลือดเลือดเลือดจ้าเลือดเลือดเลือดจ้า
ได้บ่ อ่ะตักให้หน่อย
โอ้คนละช้อนเลยจ้ามาโควิดโอ้บ่เป็นหยังเนาะเอออยู่น้ำกันจ้า
ซอนเนี่ยเอ้ย <laughs> เอาลากก่อนมาอยู่น้ำกันเพราะว่าเขาบ่ได้ไปใส่ค่ะเพราะว่าเขาอยู่
บ่เป็นหยังจ้าจ้าบ่เป็นหยัง
เขาอยู่น้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
โควิดจ้า
เขาบ่ได้ไปแรงที่ว่าเสียงเนาะเขาอยู่ใต้บ้านแล้วซีเบิ่งพี่น้องซีเบิ่งซีเบิ่ง
แมน โอเค
ฟังเสียงด้วยพี่น้อง ฟัง
มาบัดนี้
ฟังเสียงพี่น้องหันกลับมา อุ้ยได้ยาย
เลิศจ้า
เผ็ด ได้อยู่นะยายแต่ว่า
แบบบ้านๆเลิศนี่จ้า
มันขาดมันขาดอะไรนิดนึงวะ ดูก่อน มันขาดยังวะ ขาดเกลือนิดนึงบ่
บอลลาพอดีแล้ว
เอานิดนึงเพื่อเพื่อความเข้ม
โอเค อันนี้พี่น้อง
เกลือใส่ซะพี่อันนี้คือเกลือบ้านนะพี่น้องเกลือบ้านนะคะเฮาดินเอียดบ่เขาเอิ้นน่ะ
แม่ดินเอียด
ดินเอียดดินเอียด ได้บ่